Yes, I all the ops tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt?
โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง No Name Channel นะครับ จะมาสอนทำสูท FiveM นะครับ สูทแก๊งอะลง FiveM เองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โปรแกรมนี้ไว้ให้นะครับ open iv นะครับ ต้องมีหลักๆก็อันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปคลิกที่ open iv เข้าไปนะครับ ฮะ และให้คุณเลือกเป็น GTAV ของคุณนะครับ ก็ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วจะเป็นหน้าแบบผมเลยนะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ open iv ไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเค และให้คุณเนี่ยสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปไว้สักอันหนึ่งก็ได้นะครับ คลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อปอะแล้วก็เลือกนี้แล้วก็โฟลเดอร์ แล้วก็ตั้งผมเขียนว่าลองสูทนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวไปช้าๆนะครับ ให้มาล่างสุดอะ x64 ล่างสุด คลิกเข้าไป แล้วก็ที่อันนี้ครับ ตามผมเลยนะ ช้าๆ เรื่อยๆครับ แล้วก็ x64 โมเดล ดูตามผมเลย อันเนี้ยจะเป็นของผู้หญิงนะ female แล้วของมาของผู้ชายนะครับ ข้างล่างนะครับ ล่าง female และมาดูที่อันนี้ครับ JBIB 0201 นะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปดู ก็จะเป็นสูทที่เขานิยมใช้กันนะครับ หรืออีกอันนึงที่แบบว่าถอดสูทอะไรเงี้ย ก็จะแบบนี้ถอดกระดุมอ่ะ ถอดกระดุมพูดผิดนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็ให้เราลากมาเลย ไว้ในรองสูทนะครับ แล้วเราก็ให้เลื่อนลงมาหาครับ ตัว A นะครับ ที่มันจะเป็นสีชุดนะครับ สีไหนก็ได้ครับ เอามาก่อนเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปเปลี่ยนสีเองอยู่แล้วนะครับ สีไหนก็ได้ เอาตัว A มานะครับ ตัว A กับตัว E นะครับ ตัว A กับตัว E มานะครับ โอเค เสร็จปั๊บเราก็ต้อง import ด้วยนะ ก่อนที่เราจะ import เป็นที่เราจะออกมาทำใน Photoshop ได้นะครับ ก็มีโปรแกรม Photoshop ด้วย ก็คือกด edit mode กด yes นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็กด import อันนี้ออกมานะครับ เพื่อจะได้เป็นไฟล์เสื้อนะครับ แล้วก็ปรับเป็น PNG นะครับ แล้วก็ export ไปเลยครับ ผมจะ export ไว้ในอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค export เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเรามาเปิดดูไฟล์ของเราครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ปิดไปได้เลยครับ มาเปิดโปรแกรม Photoshop เลย โอเค เปิดเลย ทำไม่ยากนะครับ ใครไม่อยากเสียตังค์ทำแนะนำแบบนี้เลยครับ ทำเองถูกใจเองแก้เมื่อไหร่ลงเมื่อไหร่ได้หมด นะครับ โอเค ปั๊บให้มาเลือกหานี่ครับ สูทแดงของเรา ที่ผมบอกให้ Export ออกมาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ โอเคป่ะ เสร็จปั๊บ สมมุติว่าแบบว่า คุณ จะดูว่าตรงไหนคือตรงไหนบ้างนะครับ ก็ ให้คุณเขียนไว้ก็ได้นะครับ 1 โอเคไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ ไว้เสร็จปั๊บ กดต่อ 2 2 แล้วก็ ย้ายมาก็ได้ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ ทำแบบนี้นะครับ ผมว่าเขียนเอาดีกว่ามั้ง แป๊บนึง อันนี้ก็เป็น2นะครับ 1 2 3 นะครับ 4 5 นะครับ ทำแบบนี้เลย นะครับ ผมทำแบบนี้ประจำนะครับ เพราะผมไปดูใน YouTube มาเหมือนกัน เขาบอกให้ทำอย่างนี้นะครับ ผมก็ทำมานะครับ อันนี้จะเป็นกระดุมนะครับ กระดุม โอเคป่ะ แล้วก็ เราก็ลองไปปรับใช้ดูก็ได้ครับว่า สูทตรงไหนมันเป็นตรงไหนบ้างนะครับ ง่ายๆเลยนะ ผมจะบอกเลย แป๊บนึง ลบทิ้งก่อน โอเค ลบทิ้ง ก็คือ ส่วนเนี้ยเนี่ยจะเป็นแผ่นหลังทั้งหมดเลยนะครับ แผ่นหลัง นี่ก็จะเป็น ฝั่ง สูทนะครับ ฝั่งขวา อันนี้ก็ฝั่งซ้าย นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแขนสองข้างนะครับ และหลายคนก็จะถามว่า เปลี่ยนสียังไงเหรอครับ ก็สมมุติคุณอยากได้สีดำใช่ไหม สีดำ คุณก็ลองไปหามา สีดำอะไรก็ได้ครับ คือสีดำ คุณเนี่ยจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ คุณจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ แป๊บนึงนะครับ โอ้ย จะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ ผมแนะนำไม่ทำเลย คุมไปให้หมดเลยครับ เป็นสูทดำนะครับ โอเค เนี่ย ก็เก็บงานอะไรก็ได้นะครับ ตรงไหนมันเหลือผมทำให้ดูเฉยนะ เทไปดูก่อน โอเค เสร็จปั๊บ ถ้าแบบว่าเป็นสูทดำล้วนๆเลยมันก็จะดำแบบนี้เลยนะครับ ดำแบบปีเลยอะ หรือว่าใครจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ คลิกที่ตรงนี้ คลิกมาที่ layer นี้ก่อนนะ แล้วคลิกมาที่อันนี้ แล้วก็คลิกมาที่อันเนี้ย นะครับ แล้วก็ลองไล่สีเอาครับ สมมติอยากได้สีแดงแบบเข้มๆ แล้วก็มาอย่างนี้ได้ นี่ เข้มมาก แดงแบบ ได้สีอะไรอ่ะ สีชมพู นี่ สีชมพู ก็ไล่เอาแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะทำแบบที่ผมบอกก็ได้ครับ ไปหา แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ สีที่มันมีอยู่แล้วเอามาปิดเลยอ่ะ โอเคป่ะครับ สมมติผมจะทำเป็น แบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นแบบที่2ให้ดู อยากได้เป็นสี เขียว เขียวแล้วกันครับ สว่างสว่าง สวยดี อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้คือแผ่นหลังครับ คุณจะไปเอาอะไรมาใส่ เอาเจ้านี้ เบอร์1 number 1 มาใส่ เอาแบบกลางหลังกันเลยนะ ทำเล่นๆเฉยๆนะครับ กระดุมอยากได้สีดำ กระดุมอยากได้สีดำก็เอามาเลยครับ มาปิดกระดุมไว้เลย ใช้ Photoshop ไม่ยากครับ แรกๆก็จะหัวเสียหน่อยแหละ ถ้าผมเป็นผมนะ เฮ้ย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าข้างตัวเรานะครับ ก็ลองเปิดดูครับว่าเราอยากได้แบบไหน หาดูอ่ะ คุณอยากได้ไฟล์อะไรมาก็ได้อ่ะ ผมจะเอาเป็นไฟล์แล้วกัน ส่วนทำให้ดูเล่นๆ เฉยๆนะ ปี้มาวางเลยก็ได้ เท่ากันเลย โอเคป่ะ เห็นไหม ขอก๊อปนี่มาด้วย อันนี้อ่ะมันจะเป็นแบบว่าขอบเสื้อ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะครับ จะตั้งไว้ขนาดนี้แล้วกัน นี่ก็จะเป็นแขนเสื้อนะครับ ใครจะเอาอะไรมาก็ได้ ผมไม่รู้จะใส่เป็นอะไรดีอ่ะ เอาผมใส่เป็นลายไฟแล้วกัน ไฟสีเขียวเหมือนกันนะทุกคน เทจัด เทสมมติเอาวางไว้อย่างนี้ก็ได้อะ ทำไปก่อนนะครับ ทำให้ท่านผู้ชมดู นะครับ โอเค วางมันกลับด้านกันด้วยนะ นี่ก็เป็นปกแขนนะครับ ใครจะใส่ก็ได้ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ ตัวนี้ก็จะเป็นปกคอเสื้อนะครับ ใครจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ อย่างที่ผมพูดนะครับ กดเซฟนะครับ เซฟไว้ที่ไหนก็ได้ ลองสูตรไง ที่เรา เพิ่มไฟล์ไว้นะครับ ของผม เก็บไว้ในนั้น ลองสูตร ให้ผมแนะนำให้ปรับเป็น PNG นะครับ เพื่อเราที่จะมาแก้ใน Photoshop ได้ถ้าเราไม่ถูกใจนะครับ หรือไม่ก็เซฟงานของเราไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วลองไปเปิด open iv ดูนะครับ โอเค Photoshop Adobe เนี่ย มันก็ไปหาโหลดฟรีกันได้นะครับ ผมก็โหลดฟรีมาคนหนึ่งนะครับ ก็ไปหาโหลดฟรีมาได้นะครับ ก็ไม่ใช่สิ สมมุติพอเราทำเสร็จแล้ว เราจะเข้ามาเปิดเช็คไฟล์เสื้อให้กดไฟล์ Open Folder เลยนะครับ แล้วก็ ลองสูตรครับ กดนี้ไป และลองคลิกดูว่ามันอ่านตัว A หรือยัง โอเค เรามาใส่ในตัว A นะครับ ก่อนใส่ให้กด Edit Mode ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น ให้ ขึ้นตรงนี้ให้กดนะครับ นี่สูตรที่เราทำไว้ เซฟแล้วลองเราไปดูครับ เนี่ยทุกคน เห็นไหม อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ ดู ก็เป็นสูตรเขียวนะครับ นี่แล้วที่ผมบอกเห็นไหม ขอบเสื้อมันก็จะเป็นลายดำๆนะครับ นี่ซูมให้ดู มันก็จะเป็นลายแบบ ดำๆหน่อย นะครับ เห็นปะ เท่นะ ผมว่าเท่เลยทุกคน เฟี้ยวอะ ไฟสีเขียวลุกโชยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ Photoshop นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบทับให้ดูด้วยนะครับ ทับก็จะเป็นสีดำแบบนี้อ่ะ มันจะดำแบบว่าดำแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ดำแบบคนละแบบกันเลยอ่ะ ดำไม่เหมือนของต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับมันจะดำแบบ มองไปสู่แต่นี่คือมันจะดำปีเลยอ่ะ ใครอยากทำแบบไหนก็ทำไปนะครับ ได้หมดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราทำเองไม่ได้เสียตังค์นะครับ เสียแค่เวลาถ้าเราทำผิด นี่เห็นปะ ท่านผู้ชมลองย้อนคลิปกลับไปดูครับ ตอนที่มันเป็นสูตรต้นฉบับ กับสูตรตอนที่ลงมาแล้วดูครับ คนละสีกับอันนี้เลยครับ อันนี้แบบคือดำแบบเห็นได้ชัดเลยอะ เห็นปะ โอเค แล้วเวลาเซฟไฟล์นะครับ ก็ให้เรากดที่ตรงนี้ ที่เดิมอะครับ ที่เราไปเอาเจ้าสูตรนี้มานะครับ โอเค นี่ อันนี้ แล้วก็อันเนี้ย แล้วให้คุณมาคลิก แล้วก็ copy name ตัวนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้สอนวิธีลงนะครับ ให้แอดมินเซิร์ฟลงให้เลยแต่ละเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลงยังไงอะไรยังไง ก็เรื่องของเขานะครับ ที่ลงสูตรครับ ลืมบอกไป เราใส่ในตัว A แล้วใช่ไหมเป็นสูตรแล้ว อย่าลืมใส่ในตัว E นะครับ อย่าลืมใส่ในตัว E นะ ใส่ให้ครบเลย แล้วก็ให้คุณมาแก้ไฟล์ตัว E นะครับ ตัว E ไม่ใช่ตัว A นะ ตัว E แล้วก็ rename แล้วก็ Ctrl V เลยครับ เห็นไหมตรงหลังเลข2ให้คุณใส่บนเลข6อะครับ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ บนเลข6อะกดชิปแล้วก็ใส่ไปนะครับ แล้วกด enter แล้วก็ส่งให้แอดมินได้เลยครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สูตรก็มีเท่านี้แหละครับ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำกางเกงให้นะครับ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะทำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ